สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาตอนนี้เรา จะมาดูว่ามันห้านาทีมันล้มอยู่สอง กอนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับมันห้านาทีวันนี้เราเข้าไร่ครับมาที่ห้องแถว นะครับแล้วมา เนี่ยครับมันห้านาทีตรงนี้ยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้ฝนตกแรงโค่นนะครับ มันห้านาทีเรา ผมพยายามเก็บพันธุ์มาเก็บไว้ไว้ทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ผมจะลองต้มดูก่อนว่า กี่เดือนมันใช้ได้กี่ปีมันใช้ได้นะครับ แต่ แม่เขาบอกว่ามันมันเลื้อแล้วมันมันข้ามปีไม่ได้ ก็บอกพอต้นมันใบเริ่มเหลืองนี่ก็เอาได้แล้วนะครับ นี่ที่ไร่นะครับ ที่มาตาพุธ เนี่ยครับทำแล้วครับมันห้านาทีเดี๋ยวผมจะลองต้มดู ตอนนี้เขาว่ามันเกิน เกินปี เดี๋ยวผมจะลองต้มดูว่ามันกินได้ไหมครับวันนี้จะลองมาทำเป็นข้าวต้มจิ้มน้ำตาลดูนะครับ อ่านี้ต้มน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้มน้ำแล้วจะต้มมันห้านาที เดี๋ยวดูเนี่ยใส่เกลือสักประมาณแค่นี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำก็ประมาณอ่าเศษหนึ่งส่วนสี่หม้อนะครับ หม้อเบอร์สามสองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวน้ำเดือดสักหน่อยแล้วก็ต้มมันลงไปครับ อันนี้น้ำเดือดแล้วครับ แล้วเราก็เตรียมมันเรียบร้อยแล้วเราลองเอามันห้านาทีใส่เข้าไประวังน้ำกระเด็นนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็คอยให้มันเดือดอีกทีนะครับ เดือดสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลองดูว่ามันมันเกินปีแล้วมันจะต้มแล้วเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ฟันมันอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเช็ดน้ำก่อนนะครับผม เนี่ยครับมันเราต้มมา มันห้านาทีแต่มันนาน เราก็เลยต้มไปสิบนาทีก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็วันนี้แค่ต้มกินกับน้ำตาลนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยววันหลังผมจะคิดเมนูทำนะครับ ครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูมัน ห้านาที แต่เราต้มไปสิบนาทีเนื้อใช้ได้เลยครับ เนื้อใสปิ้ง แตกสวย เดี๋ยวผมกิน อ่า โดยที่ไม่ต้องจิ้มก่อนนะครับ อืม ใช้ได้นุ่มไม่ขมไม่อะไรนะครับ อร่อยเลยครับ แล้วฟุยดีด้วยครับ ฟูเนื้อฟูดี แล้วก็รสชาติก็จะออกเค็มจากที่เราใส่เกลือตอนต้มไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาจิ้มกับน้ำตาลดู ถ้าอยากหวานมากก็จิ้มมากนะครับ มันห้านาทีจิ้มกับน้ำตาลแล้วครับ เข้าสวนมาลองมาทำดู ไม่แก่นะครับ ใครบอกว่ามันข้ามปีแล้วจะกินไม่ได้ได้นะครับ มันห้านาที แต่ต้มนานหน่อย ที่จริงต้มห้านาทีเราลืมว่าตอนต้มห้านาทีแล้วเป็นยังไงเราไม่ได้ไม่ได้นั้นเราไม่มั่นใจเราก็เลยต้มสิบนาที แล้วสิบนาทีก็ออกยุ่ยๆไปนิดหนึ่งด้วยครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับเรื่องมันห้านาทีของเรานะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ